ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาติดจาน สามสิบห้า เซนของ โอ เค ดี นะครับ แล้วก็กล่องเป็นของ จี เอ็ม เอ็ม นะครับ ก็จะมา บอกเทคนิคนะครับ การ บอกเทคนิค การไอ้ตั้งหน้าจานนะครับเผื่อ พี่ๆในท่านท่านใดนะครับ ไม่อยากเสียค่า ปรับหน้าจานนะครับ ก็สามารถตั้งเองได้นะครับผม ตั้งไม่ได้ก็ค่อยเรียกช่างแซ็กไป ไปบริคอยบริการนะครับ ก็ตัวนี้ช่างแซ็กยึดน็อต สี่ตัวนะครับ รับประกันการติดตั้งทุกเครื่องนะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ จานเคลื่อนนะครับผม ก็ตัวกล่องรับประกันหนึ่งปีนะครับ ก็วันนี้จะมาบอกเทคนิคนะครับ การหา สัญญาณนะครับ อย่างเงี้ยครับ กดหน้าจอขึ้นลงนะครับไอ้กดไอ้หน้าจานนะครับ ขึ้นลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยับซ้ายนิดเดียวนะครับ ขึ้นลงอีกนะครับ โอเคครับผม ขยับซ้ายอีกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ขึ้นลงนะครับ นี่แสดงว่าไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเทสสัญญาณนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นทีวีนะ ถ้าเป็นเครื่องเทสนี้ก็จะสะดวกสบายหน่อย ขยับซ้ายนิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆครับ นี่ครับ ยกขึ้นลงนะครับ นิดเดียวครับ ยกขึ้นลงนะครับ นิดเดียวยกขึ้นลงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นิดเดียวนะครับ ทีละนิดๆนะครับ ยกขึ้นลงนะครับ นี่นะครับ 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 มาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ก็ ทำการล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ก่อน แล้วก็หาสัญญาณที่แรงที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขยับหาสัญญาณที่แรงที่สุดคือขยับซ้ายขวาทีละนิดๆนะครับ นิดเดียวจริงๆครับ ขึ้นลงหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ท่านใดครับ ที่อยากตั้งจานเองนะครับ นี่นะครับ สัญญาณห้าสิบหกสิบนะครับ เดี๋ยวหาให้มันได้ประมาณหกสิบนะครับ ถึงจะ ใช้การได้ โอเคครับผมก็จบการ สาธิตการปรับหาสัญญาณจานนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ